พี่อันนี้กินยังไง กินยังไงนะ
มีใครเคยเห็นผักหน้าตาแบบนี้บ้างคะ รู้ไหมว่านี่คือผัก Rare Item ที่จะอร่อยสุดๆ แค่ช่วงเดือนมกราถึงกุมภาเท่านั้น และยิ่งปลูกแบบออร์แกนิกหาทานได้ยากมาก ซึ่งวันนี้เราจะนำผักนี้นะคะ ไปถามคนแต่ละเจนกันว่ารู้จักไหม
รู้ค่ะดอกกะหล่ำอาจจะต้องเอาไปทำให้มันสุกก่อนกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็ไม่ได้มีรสชาติเหม็นเขียวอะไรเท่าไหร่ อร่อยดีค่ะ
อ๋อ อันนี้คือกะหล่ำดอก ง่ายๆเลยก็คือเอาไปต้มหรือลวกเอาไปจิ้มกับน้ำพริก อยากทานแบบอร่อยๆหน่อยแบบเพิ่มโปรตีนนิดนึงใส่พวกเนื้อสัตว์เข้าไปก็ได้ ลองชิมเลยแล้วกัน หวานมากหวานกรอบ แล้วก็ใครที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ คิดว่าอันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าตอบโจทย์และชอบมากๆเลยเพราะว่าดอกกะหล่ำอ่ะสามารถเอาไปทานแทนข้าวได้ วิธีทำง่ายมากๆเลย คือนำกะหล่ำอ่ะมาหั่นผ่าครึ่งก่อนใช้ที่ขูดชีสอ่ะจับด้านที่มีดอกกะหล่ำเยอะๆเอาไปขูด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 ได้เลย เฉพาะส่วนที่เป็นดอกนะตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยรสด้วยแบบเกลือด้วยพริกไทยป่นเล็กใครที่แบบว่าอยากเพิ่มรสชาติก็สามารถใส่ผงปรุงรสก็ผัดจนกะหล่ำสุกแล้วก็ทานแทนข้าวสวยได้
มา Stay Healthy ด้วยกะหล่ำดอกออร์แกนิกที่ Lemon Farm ทุกสาขานะคะ